สวัสดีครับผมร้าน ANC ปลาคาร์ฟนะครับผม ชุดนี้นะครับผมก็เป็นปลาที่เพิ่งลงใหม่นะครับผม พอดีมีลูกค้า สนใจก็เลยตักขึ้นมารีวิวให้ดูนะครับผม สีตัวนี้เป็นตันโจนะครับผม เป็นตันโจซังเก้แล้วก็เป็นตันโจชิโรเบโกะนะครับผม สีตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า body สัดส่วนไม่เหมือนกันนะครับผม โครงสร้างและ body ที่สวยสุดแล้วก็ดีที่สุดนะครับในชุดนี้ก็จะมีตัวนี้ฮะ ต่อมาก็เป็นตัวนี้นะครับผม สองตัวนี้คือโครงสร้างแบบเลี้ยงเล่นได้ครับเลี้ยงสวยงามครับใครต้องการหาหัวแดงตัวขาวหัวแดงครับ ก็ได้ครับผม อนาคตนะครับผมใหญ่เต็มที่อยู่ที่ประมาณ 45-50 เซนนะครับผม ไม่มากกว่านี้นะครับ แต่2ตัวนี้มีสิทธิ์ไปได้มากกว่าครับดูจากโครงสร้างครับก็ดูข้อหางนะครับผม ราคานะครับผมที่ปล่อยนะครับตัวนี้นะครับผม 1,800 นะครับ ตัวนี้ 1,200 1,200 1,200 นะครับผม สนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับผม ราคานี้ถ้ายกหมดมีราคาพิเศษนะครับผม ต้องบอกก่อนนะครับว่า ถ้าซื้อแล้วเราจะจัดส่งนะครับผมเราต้องขอกักโรคอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับผมถึงจะส่งให้นะครับ